เฮ้ย เธอเจอยังไงเขาบอกฉันก็อยากลองกับเธอดู ว่าเดือนหนึ่งฉันจะต้องจ่ายเกินหมื่นไหม ถ้าฉันจ่ายฉันจะถ้าเธอทำเป็นอาทิตย์ เธอก็จะจ่ายราคานี้ แต่แล้วบางคนมาอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ติดใจจะอยู่เดือน ซันญ่าก็ลดราคาให้มันอยู่ไปแทนเอให้มันจากที่เราเก็บไปแล้วอาทิตย์หนึ่งราคานี้ ไอ้ที่สามอาทิตย์ต่อมาซันญ่าก็คิดในราคาหนึ่งเดือนนะไม่ได้คิดว่ารายอาทงรายอาทิตย์คิดให้มันถูกๆไปเลยนะคะเพราะอันนั้นเราไม่ต้องไปจ่ายไอ้คอมมิชชั่นให้กับเว็บไซต์ เราก็คิดในราคาลดให้เขา เขาก็อยู่กับเราไปอีกเดือนหนึ่งไอ้ช่วงเดือนหนึ่งเราก็โอเคหนึ่งอาทิตย์ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ฉันหน่อย เอาผ้าขนหนูไอ้ผืนใหม่มาสามวันครั้ง ฉันจะให้เธอครั้งละสองผืน เธอจะมาเอาใหม่ เธอต้องเอาของเก่ามากองไว้ให้ฉันตรงนี้ แล้วเธอก็หยิบเอาของใหม่ไป เออแค่นั้นน่ะ ไม่ต้องเข้าไปในห้อง ซันญ่าจะบอกเขาว่าไอ้พวกไม้กวาดพวกไอ้น้ำยาที่มันอยู่ในนั้น เธอใช้ให้ได้ทุกอย่างนะ แต่ห้ามเอาไปซักผ้า หรือว่านั่นมันไม่ใช่ใช้กับซักผ้านะ ไอ้น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาเอ่อล้างชักโครกคนละอันกันนะ กับซักผ้าเธออย่าหอบเอามันไปซักเสื้อผ้าตัวเอง เดี๋ยวมันจะเปื่อยก็บอกเขาอย่างนี้แหละ เพราะบางคนไม่รู้เรื่องเลย เอาไอ้น้ำยาที่สำหรับไอ้เป็ดอะไปล้างไปซักผ้าไอ้ชุดไอ้เนี่ย ชุดที่เขาไปว่ายน้ำอะพอไอ้ความปฏิกิริยาของผ้าชนิดนั้นมันโดนกับไอ้น้ำยาหัวเป็ด มันแข็งตัวนะคะทุกคน แล้วมันสามารถดึงขาดเลย ไอ้ตัวที่มันยืดหยุ่นหนาๆฝรั่งก็ไม่รู้เรื่องเลยจะประหยัดอะไรกันนักหนาก็รู้ซันญ่าก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้นแหละมาบอกฝรั่งอีกทีนึงนะว่าผ้าชนิดบางชนิดน่ะ มันมันจะไม่ถูกกับน้ำยาที่สำหรับหัวเป็ดที่ล้างพื้นกัดพื้นกัดไอ้ซีเมนต์นะเราต้องบอกเขาด้วย บางคนเขาบอกอุ้ยดีจังเลย ฉันจะได้ซักผ้าไปในตัวบอกไม่ได้ ฉันไม่ได้ประหยัดตัวนั้น ถ้าเธอจะซักผ้าต้องต้องใช้ผงซักฟอกเฉพาะซับซอฟซักผ้าอย่างชนิดซักผ้า มันไม่แพงหรอกซองละสิบบาทเอง ถ้าเธอไปที่เอ่อเทสโก้โลตัสเธอซื้อมาอันเล็กๆก็ได้ ถ้าคิดว่าอยู่กับฉันแค่เจ็ดวัน แต่ถ้าเธอจะไม่จะประหยัดจริงจังอ่ะเธอก็มาเอาเดี๋ยวฉันให้ไปกระป๋องหนึ่งเลย ก็คือถ้าเจอคนที่ประหยัดมากก็ให้เขารู้ไปเลยนะว่าแต่ฉันไม่ได้ให้เธอฟรีนะ เอามาจ่ายให้ฉันยี่สิบบาท ถ้าจะเจอคนเขี้ยวๆเราก็คิดแพงหน่อยไปเลยนะคะ แต่ให้เขาเป็นเต็มกระป๋องกระป๋องถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ ถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้เราก็ใส่ฝาปิดให้เขาไปเลย อันนี้ยี่สิบบาทบอกเขานะ เก็บมันตังมันมั่งอย่าไปให้ฟรีทุกอย่าง แต่อันไหนที่เขาเขาเข้าใจนะเขาถ้าอยู่ราคาคนเดียวซันญ่าก็บอกนี้เธออยู่ราคาคนเดียว แต่ถ้าเธอมีเพื่อนมา ฉันเก็บนะ คืนละสองร้อยต่อคน บอกจริงเหรอบอกจริงค่าน้ำค่าไฟช่วยฉันหน่อย เพราะว่าฉันไม่ได้คิดราคาแพงกับเธอเขาเราพูดเล่นๆและจริงด้วยนี่เขาเกรงใจเรานะคะทุกคนเราพูดเหตุผลเนาะแต่ถ้าไม่ได้เหตุผลเราจะมานั่งอุ้ยลังเอาเปรียบอย่างนี้ไม่ต้องควรไม่ต้องพูดต่อว่าลูกค้าลับหลังนะคะ เขาสอนให้เราปรับตัว กับการอยู่อย่างนี้แล้วเราก็จะบอกกับเขาว่าถ้าเธอไปตามร้านที่เขาซักผ้าเขายังเก็บกิโลละห้าสิบบาทถ้าเธอจะเอาด่วนเขาก็เก็บกิโลละเจ็ดสิบบาท แล้วเขาก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้เธออย่างดีนั่นน่ะดีที่สุดเขาบอกมันน่าจะแพงไปบอกถ้าเป็นเงินไทยเธอว่ามันแพงเหรอสองเหรียญเองนะ ถ้ากลับไปบ้านเธอห้าเหรียญน่ะเธอไม่สามารถจะปั่นผ้าแห้งได้นะถ้าเธอคิดจะเอาอย่างเงี้ยมันไม่ถูก เพราะว่าฉันเองฉันยังจ่ายเลยราคาร้อยกว่าบาทผ้าสามกิโลต้องจ่ายอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบถ้าฉันไปจ้างเขาซัก แล้วบางทีเขาก็เอ่อแล้วทุกคนถ้าเธอไปจ้างเขาซักแบบนั้นถ้าไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นงที่นอนเขาต้องรีดให้เธอพับให้เธออย่างดีเข้ามุมมาด้วย เธอต้องเข้าใจคนทำงานไอ้ราคาสองร้อยกว่าบาทนี่ไม่แพงเลยถ้าห้าร้อยอ่ะโอเคเธอมีผ้าปูที่นอนสองผืนแสดงว่าเขาใช้เครื่องซักผ้าที่ดีให้เธอ เราก็บอกอุ้ย ส่วนใหญ่ก็เจอฝรั่งขี้นกพวกประเภทว่าตัวเหม็นมาแบบจังๆเมาสามวันไม่อาบน้ำแล้วก็ถักผมอ่ะกลุ่มถักผมอ่ะ ฝรั่งเขาเรียกอะไรอ่ะที่ว่าว่ามันสักสารพัดสักอ่ะเจอหน้ากันก็สักเมาก็สักอันนั้นก็โอ้โหขยะสังคมดีๆนี่เองนะคะดูปาดเดียวนะ ทำให้ซันญ่าดูคนเป็นจากคนที่มาอยู่กับเราด้วยว่าอ๋อคนลักษณะแบบนี้ เราต้อง treat เขาแบบไหนกลายเป็นหัวหน้าฝรั่งไปในตัวซันญ่าก็มหัศจรรย์ตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเราทำไมอยู่กับคนพวกนี้ได้โดยดุษฎีแล้วเขามาหาเราด้วยความเต็มใจ